สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับเป็นคลิปถัดไปนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อ New Toyota Revo นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปนะครับหน้าตาลวดลายของเขานะครับจะลาย เดียวกันกับตัว Toyota Revo Rocco นะครับที่เป็นสีดำนะครับอันนี้จะเป็นแถบแซมตัวนี้เงาๆนะครับสเปครูน็อต6รู139.7นะครับ6รู139.7 นะใส่ได้กับรถโตโยต้า6รูมาตรฐานทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่ 30 นะครับเป็นล้อแท้นะ 100% นะครับถ้าเห็นตาโตโยต้าก็สบายใจได้เลย นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับนำไปใส่กับรถได้ตามที่ผมบอกเลยนะของโตโยต้าได้หมดใส่อิซูซุก็ได้ใส่มิตซูบิชิก็ได้ นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ